สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ KKNCL Channel นะครับ Channel ที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะครับ จริงๆผมเปลี่ยนชุดของเจ้าหนูละ ตอนนี้เป็นสายมืดครับ สาย dark ลายไฟด้วย เราจะไปเอาแชมป์กันครับ
Wow.
ไป ลุย อ๋อ ด่านจันหมุนครับ รอบนี้เขาอัพ patch ใหม่มานะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยากแค่ไหน แต่สำหรับเจ้าหนูเนี่ยไม่มีความว่ายากอยู่แล้ว
Nope.
มันต้องไม่ยากอยู่แล้ว อื้อหือ โดดแบบไร้เรี่ยวแรง เฮ้ย ทำไมมันดู เอ้า มีโดดข้ามครับ จังหวะนี้ ไป อย่าฝืน อย่าฝืน เราต้องวิ่งตามทางมัน อืม ลื่นๆ ไม่ได้มีอะไรยากนี่นา อัพ patch ใหม่แล้วไหนบอกว่ายาก ไม่มีอะไรยากหรอก อื้อหือ หลบทัน หลบทัน หลบทันครับ อันดับมาต้นๆเลย มาต้นๆเลยจังหวะนี้ หืม เปลี่ยนใหม่แล้วตรงนี้ เอ้า เฮ้ย ทำไมมันเด้งงั้นน่ะ โอ้โห เอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย มันเลาะขอบไปเลยเว้ย เฮ้ย รู้มากนะเองอ่ะ เฮ้ย มีค้อนส่งแรงด้วยว่ะ ค้อนส่งแรงครับ จังหวะนี้ต้องใช้ค้อนส่งแรงในการช่วย โอ้โห สุดยอด โอ้ โอ้ ค้อนส่งแรง อะไรจะขนาดนั้น สูตรเดิมครับ หาคนที่นิ่งๆ แผ่นแรกเรา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแหมเปิดมาก็จับกันเลยนะ เอ็งนี่มันลงรีบลวนจริง เอ้ย เหมือนเอ็งมันจะเฟี้ยวอ่ะ เดี๋ยว กล้วยกับเชอรี่นะครับ กล้วยกับเชอรี่นะ อันนี้กล้วยนะ <laughs> อันนี้เชอรี่ โอเค แผ่นแรกเราดูก่อน ไอ้ตัวนี้มันมันดีดเหลือเกิน เอ้ย ตัวดำๆมันนิ่งว่ะ เชอรี่ ไป อืม ตัวนั้นมันจำอยู่แน่นอน เราเจอแล้ว เราเจอคนจำแล้ว เราเจอคนจำแล้ว เอ็งน่ะ เอ็งเลยเพื่อน <laughs> เอ็งจำแน่นอน เอ็งจำแน่นอนเพื่อน เดี๋ยวเราจะช่วยนายนะ อ่า ส้มแตงโมนะครับ ส้มแตงโม แอปเปิ้ลองุ่นนะครับ ส้มแตงโมแอปเปิ้ลองุ่นนะ ไปนู่นละ ส้มแตงโมแอปเปิ้ลองุ่น ยังไง ส้มแตงโมแผ่นนี้ เพื่อนมา นั่นแหละ เฮ้ย ตัวนี้มันพึ่งได้วะ
Wow.
พึ่งพาได้ เฮ้ย เอ็งมันดีดจังวะ โอเค ต่อไปเราต้องพึ่งนายแล้วนะ ยังไง นาย นายจำอยู่ นายจำอยู่แน่นอน นายนิ่งขนาดนี้ นิ่งขนาดนี้ต้องจำอยู่แน่นอนครับ ยังไงแผ่นไหนเพื่อน ปุ้ง ส้ม แผ่นนี้เลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย นาย นายนิ่งนานไป <laughs> นายนิ่งนานไปอ่ะ นิ่มๆ ไปอยู่ตรงกลางเลย เปิดมาเราต้องเข้าตรงกลางก่อนครับ อืม บัสไลเยียร์นายนิ่งเกินไปนะ โอเค อยู่ตรงนี้แหละ แล้วเราก็ยืนนิ่งๆครับ ยืนนิ่งๆ เราอย่าไปยุ่งกับเพื่อน โอเค เหมือนไม่มีตัวตนอ่ะ อันแน่ มาซ้อน มาซ้อน นิดเดียว ขยับนิดเดียวพอ อื้อหือ มันดันกันทำไมเนี่ย ขยับนิดเดียวพอ นิดเดียวพอครับ นิดเดียวพอ เฮ้ย เฮ้ย มันมีคนจับว่ะ มัน <laughs> มันมีแก๊งจับอยู่ เราจะอย่าไปอยู่กับแก๊งจับไม่เอา แก๊งจับไปแล้ว ไปไหม แก๊งจับ แก๊ง แก๊งจับไปแล้วครับผม อืม ตอนนี้เราตามหลังแก๊งจับไปแล้ว เอ้ย ยังอยู่หรือ เอ็ง เอ็งรอดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ ไอ้ ไอ้ตัวนี้ก็จับนี่หว่า ไม่ได้ นี่อยู่กับหมาป่าดีกว่า หมาป่า คุ้มครองเรา โดดครับ หมาป่าโดด นี่มา หลบ ตรงกลางนิดนึง โดดครับ อื้อหือ โดดของเพื่อนเยอะมันทับถมอ่ะ มันจะทำให้เกิดความงานเข้าได้ ต้องจับจังหวะดีๆครับ เอาแล้วเริ่มรัว ดนตรีเริ่มโหมแล้ว โหมลง อื้อหือ นิดเดียว ยังไงก็ต้องรอดว่ะ เจ้าหนู ยี่สิบเก้าวิลูกพ่อ ยังมี เพิ่งตกไปสี่คนเองเหรอ มันสังเวียนนี้มันโหดร้ายจังวะ เอาตรงกลางช่องเล็กๆครับ ช่องเล็กๆ เฮ้ย โอ้โห มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นได้อย่างนี้ ไปหลบ หลบ หลบตรงนี้ โอเคสวย หลบตรงนี้ เออ ตาม ตามหัวแถวไป เฮ้ย เหมือนมี เฮ้ย ไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันดัน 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 เอาแล้ว สปินเลยไหมเจ้าหนู แบบนี้ต้องสปินแล้ว จังหวะนี้ สบายๆครับ น่าจะประตูนี้ทัน ทันอยู่ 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 อันนี้ก็ยังทันอยู่ ทันอยู่ครับ อื้อหือ สบายสบาย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอนี้ รอนี้ รอนี้ดีกว่า อ่า นั่นแน่ ตามบัสไลเยียร์มันติดๆครับ อื้อหือ แซงไปแล้ว เข้าโค้งนี้ โค้งไหนวะ ไม่มีโค้ง ตรงอย่างเดียว ไป อื้อหือ แซงไปแล้วครับ รอประตูลงเลย จังหวะเนี้ยมันลงแน่ มันลงแน่ บอกเลยมันลงแน่ เรียบร้อยครับผม <laughs> ทำอะไร เอ็งทำอะไรอ่ะ เอา ถอดใจเฉย ถอดใจเฉย โอ้โห เดี๋ยวรู้เลยด่านเนี้ย หน้าที่ของเราคือการพาลูกบอลเข้าสู่โกลนะครับ สีแดงด้วย เอาไง จะมีใครแตกตัวไปทำอะไรไหม ไปเพื่อน ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันไปเพื่อนเร็ว เพื่อนช่วยกัน ช่วยกันหน่อย ช่วยกันนิส ไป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  เอามีเอียงหลบ มีเอียงหลบ ใช่เหรอวะ เออเข้าไปยอดเพื่อนเรามาไกลแล้วเพื่อนอีกนิดเดียวช่วยกัน เฮ้ยสีฟ้าอยู่นู่นอยู่เลย ไปไปไปช่วยกันช่วยกันโหความสามัคคีจริงว่ะเฮ้ยโทษ ความสามัคคีจริงว่ะ ความสามัคคีจริงว่ะเฮ้ยดันไม่ไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเร็วเร็วสวยเพื่อน โอ้ไหลมาไปเลยครับเอา มีสีฟ้ามาดันไว้ว่ะเฮ้ย หืมอย่าเพื่อน อย่าทำอย่างนี้ลงไป สีฟ้าอยู่นู่นเว้ยโอ้สีเหลืองไม่มีใครไปขวางมันเลยอะ เฮ้ยลงไป ลงไปสีฟ้าสีฟ้าอยู่นู่นอยู่เลยไปแล้วไปแล้วยูฮู เรียบร้อยครับผม โอเค โหเป็นหัวหน้าทีมด้วยดิได้ปะวะ โอเคไปหยิบมา เอามาก่อนเลยครับลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งครับ ได้ไปแล้วลูกเดียวได้ไปแล้วลูกเดียวเอ้ยอย่าอย่าอย่าให้ใครเอาไป อืมเพื่อนอย่ามาชนกันไม่เอาไปทิ้งไปดวนหน่อยดวนหน่อยดวนนิดดวนนิดดวนนิดนึงเอามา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  โอเคสวยเอ็งทำงานดีว่ะเอ็งทำงานดีงี้เดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้เจ้าหนูเจ้าหนูเฮ้ยไอ้ลูกนี้แหละลูกสีแปลกๆเฮ้ยมันแย่งกันจังแล้วลูกนี้มีอะไรดี เอามานี่ สวยเพื่อนสวยเพื่อนตรงมาตรงมาเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนไปเพื่อนไป มันชุลมุนไอ้ลูกนี้มีอะไรดี ลูกนี้มีอะไรดี เอาสวยดิสวยงามสวยงาม โอเคสวยเพื่อนเอาเข้ามาสวยงามเพื่อน มัน ทำไมได้สิบหกเองวะ เพื่อนมันมีคนขโมยมันมีมันมีมันมีแมวขโมย เดี๋ยว สิบสี่เองเฮ้ยสีเหลืองมันโหดจังวะเฮ้ยเอาสีเหลืองมาเอาสีเหลืองมา เฮ้ยเอามาเอามาลูกนึงขอลูกนึงขอลูกเดียวลูกเดียวพอเลยลูกเดียวพอเลยลูกเดียวแล้วกัน ขึ้นขึ้นไงวะเนี่ยโอเคลูกเดียวพอเลยลูกเดียวพอลูกเดียวพอเลยอืมหลังท้ายเลยครับจังหวะนี้ไม่น่าไม่น่าอะไรไม่น่าไม่น่าชนะอยู่แล้วเฮ้ย สามสิบสามวิอืมมันมันมันบังทางว่ะมันบังทางว่ะ อุ้ย เอามานี่เอามานี่ อืมมันมันมันเซียนไหวพวกนี้มันเซียนกันจริงมันเซียนกันจริง โอเคเอาไปเอาไป เอาไปเฮ้ยโอ้โหดวงเป็นใจดวงมันเป็นใจเดี๋ยวเดี๋ยว สีแดง <laughs> สีแดงสีแดงเพื่อนเพื่อน โล่ง โล่งไปหมด ตรงนี้ไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว โอ้โหด่านนี้บอกเลยว่าตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยแพ้เลยเป็นไง ข่มไว้ก่อน คือเรารู้ทริคหมดแล้วด่านเนี้ย เอาแล้วยากบอกเลยเองไปก่อนเลยเองไปก่อนเลยข้าไม่รีบ เรื่อยเรื่อยๆไป โอเคไปทีละกึ๊บทีละกึ๊บพอ อืมอย่าดันกันสิน้ำมันมาแล้วนะเห็นไหมน่าเออ <laughs> อย่าดันกันบอกว่าอย่าดันกันเฮ้ย อืมกระแทกหัว อืมอุปสรรคมันเยอะจริงคนจะเป็นแชมป์เนี่ยอุปสรรคมันช่างเยอะจริงๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าเราต้องรอจังหวะที่มัน มันซิกแซกกันนะครับ โอเค โอเคเป็นไง ลื่นๆ ลื่นๆบอกเลย ตาอื่นไม่นับนับตานี้แหละ อืมมันเหมือนจะเกือบหล่นเมื่อกี้เนี่ยฮะ ท่าทีมันเหมือนเกือบหล่นนะแต่ไม่หล่นไง แต่ไม่หล่นไงแล้ว เฮ้ย เราเจอเราเราเจอเราเราเจอแนวนี้อีกแล้วหรือ ยังไงวะเนี่ยอืม โอ้โหเจ้าหนูเอ็งมัน งอกแงบงอกแงบจังวะเฮ้ย เออไปโอเคสบายครับ สบายครับผม เดินแบบไร้ตัวตนวิชาอะไรอืม ริมเลยชิดริมเลยพี่ ชิดริมเลยชิดริมเลยพี่ ตรงนี้ก็ไม่ต้องรีบนะครับเราจะไม่รีบนะเพราะรีบตกปั๊บเลยนะ ไปแบบเรื่อยๆชิวๆชิวๆไป ชิวๆอ๋อเรียบร้อยครับผม โอเคตรงนี้ อืมค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปเราดูจังหวะดีๆเราดูจังหวะดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยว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  น้ำมันมาแล้วน้ำมันมาแล้วเพื่อน ขอจังหวะดีๆนิดนึง เฮ้ย
First blood. Double kill.
เฮ้ย โอ้โห
Killing spree.
โอ้โห
Triple kill.
ตายแล้ว
Mega kill. Ultra kill.
โอ้โห ด่านนี้บอกเลยว่า ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยแพ้เลย
ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้าหนูผู้ไม่เคยได้แชมป์เลย เอ้ยขอบคุณทุกๆคนที่ดูมาจนถึงตรงนี้มากๆนะครับขอบคุณมากจริงๆครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะ ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปทำให้หัวหายร้อนก่อนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ซื้อคีย์บอร์ดใหม่ดีกว่าไว้กู